สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงจีนนี่แหละค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ ก็ยังมีบรรยากาศของเรื่องวันที่ฝันเริ่มต้นอยู่นะคะ พอดีว่าคุณเสี่ยวจ้านนั้นเป็นดารานักแสดงที่มีคนชื่นชอบแล้วก็ติดตามเขาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มาเล่นคู่กับเขาก็มักจะได้รับการพูดถึงไปด้วยค่ะ อย่างตอนนี้นะคะบน 163.com นะคะ หวานเอามาฝากเป็นข่าวบทความตั้งแต่วันที่ 4 มิถุนายนปี 2023 แล้วล่ะค่ะ เขาพูดถึงว่าเมื่อเปรียบเทียบนะคะหลี่ซินกับหยางจือที่เป็นเพื่อนสนิทของเซียวจ้านนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสมาแสดงละครด้วยกันเนี่ยความแตกต่างของทั้งคู่นี้นะคะ คือคุณหลี่ซินกับหยางจือที่แสดงกับคุณเซียวจ้านนั้นมันคืออะไรนะคะ มีคนเขาพูดถึงนะคะหวานก็เลยแปลมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ก็หลังจากที่เรื่องวันที่ฝันเริ่มต้นนั้น on air ไปนะคะ ก็ไม่มีใครแปลกใจอะค่ะที่เรตติ้งนะคะพุ่งขึ้นสู่อันดับ1ทันทีเลยนะคะ แล้วก็ในหลายๆแพลตฟอร์มเลยทีเดียวที่มีการพูดถึงเรื่องของเรตติ้งนะคะ ซึ่งในเรื่องก็คือคุณเซียวจ้านแล้วก็คุณหลี่ซินเป็นผู้ที่นำทีมค่ะ on air ทั้งนะคะสถานีโทรทัศน์ภายในประเทศจีนคือ CCTV 8 นะคะ รวมถึงแพลตฟอร์มที่เป็นสตรีมมิ่งนะคะทำให้คนไทยพวกเราที่อยู่ต่างประเทศก็คืออยู่นอกจีนน่ะนอกประเทศจีนได้ดูไปพร้อมๆกับประเทศจีนด้วยนะคะ ก็ผ่านทาง WeTV Thailand ซึ่งก็ได้เรตติ้งสูงสุดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สามารถจะรับประกันได้นะคะในเรื่องของเรตติ้งเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถจะแวะเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็มีคติมากมายเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้เอาละค่ะ ทีนี้นะคะก็จะมีคนที่แบบมีแฟนคลับอยู่กลุ่มหนึ่งที่ยังติดภาพของคุณหมอกู้อยู่ใช่ไหมคะ คุณเสี่ยวจ้านมีผลงานจีนปัจจุบันคู่กับคุณหยางจื่อนะคะ ที่จบไปแล้ว เรื่องนั้นโอ้โหด้วยคำปฏิญาณแห่งรักนะคะ เป็นอะไรที่โอ้โหน่ารักมากๆเลยหวานก็ดูแล้วก็ติดตามเรื่องนั้นอยู่นะคะ แล้วจากนั้นก็มาเรื่องนี้ซึ่งจะถือว่าเป็นจีนแนวปัจจุบันไหมเป็นแนวปัจจุบันไม่ใช่จีน costume โบราณ แต่ว่าเป็นจีนแนวย้อนยุคนิดหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นความแตกต่างมันก็มีตั้งแต่ทีมของเรื่องแล้วล่ะค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในเมื่อทั้งคู่ได้มีโอกาสเป็นนางเอกของคุณเสี่ยวจ้านก็เลยต้องถูกหยิบมาเปรียบเทียบกันนะคะ ก็อย่างที่หวานบอกว่า มีนักแสดงนะคะ แสดงคู่กันในแต่ละเรื่องเนี่ยก็มักจะมีเรือใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเรือระหว่างเสี่ยวจ้านกับหยางจื่อนี้ก็มีแน่นอนนะคะ จากเรื่องนั้นเนาะก็เป็นแล้วบทละครของเรื่องนั้นก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีวันที่ฝันเริ่มต้นนะคะ ก็มีเสี่ยวจ้านกับหลี่ซินก็เป็นเหมือนกับมาถ่ายทอดความรักที่แบบค่อยๆซึมลึกเข้าไปนะคะนางเอกก็มีความรออย่างมุ่งมั่นแล้วก็กล้าหาญแต่ก็ไม่ได้ไขว่คว้าที่จะเอามาเป็นของตัวเองนะคะโอ้โหถือว่า ถือว่าแบบเป็นนางเอกที่สุดมากๆนะคะสำหรับบทของถงเซียวเหมยนะคะก็ยังชื่นชมตัวละครตัวนี้อยู่เลยอะถงเซียวเหมยนะคะเป็นถ้าเอามาเปรียบเทียบกับชีวิตพวกเราเราคงจะทำได้ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาเป็นว่านะคะเพื่อนๆคิดอย่างไรกันล่ะคะสำหรับอยู่เรือไหนหรือเปล่ามีเพื่อนๆบางท่านอาจจะอยู่ในเรือลำไหนหรือเปล่านะคะแต่สำหรับหวานแล้วหวานไม่ได้อยู่ในเรือลำไหนเลยค่ะก็อยากให้เขามีผลงานดีๆมาให้พวกเราดูนะคะแต่ก็เป็นปกติแหละที่แบบเล่นกับใครก็อยากจะให้มีฉากหวานๆด้วยกันบ้างนะคะมันเป็นเหมือนกับมาเยียวยาหัวใจค่ะฉากหวานๆเรื่องราวของความรักมันเป็นเรื่องราวดีๆที่บนโลกนี้นะคะมีอยู่นะคะสำหรับความรักนั่นเองนะคะทีนี้ถ้าพูดถึงความสนิทกันนะคะก็คุณเซียวจ้านกับคุณหลี่ซินรู้จักกันมาก่อนแน่นอนค่ะแต่ถ้าถามถึงความสนิทแล้วสนิทด้วยกันทั้งคู่แหละนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณเซียวจ้านกับหลี่ซินหรือว่าเซียวจ้านกับหยางจือนะคะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะแล้ว เรื่องราวตอนจบของทั้งสองเรื่องเนี่ยก็ดีเช่นเดียวกันเลยค่ะแต่ทีนี้นะคะก็มีผู้ชมบางกลุ่มนะคะก็บอกว่า เขานะพวกเขาอะชอบในเรื่องในบรรยากาศนะคะของเรื่องที่เป็นแบบคุณเซียวจ้านแสดงกับคุณหยางจื่อมากกว่านะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะใกล้ตัวมันเป็นทีมของพล็อตเรื่องในจีนปัจจุบันในยุคที่เป็นปัจจุบันนะคะ <laughs> ส่วนสำหรับคุณหลี่ซินนั้นก็คือเป็นในแนวย้อนยุคไปแล้วนะคะเรื่องราวของลักษณะการตกหลุมรักหรืออะไรอย่างเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เจอแล้วในสมัยนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนาะมันก็เป็นบทบาทการแสดงนะคะอาจจะไปโดนใจบางท่านก็ถูกจริตกับเรื่องราวโรแมนติกที่มาประมาณคุณหมอกู้นะคะในเรื่องนั้นหรือว่าบางท่านนี่ก็ชอบความรักที่เป็นแบบถงเสี่ยวเหมยนะคะที่คอยให้กำลังใจซุนเซิงแล้วก็ซุนเซิงนั้นเป็นผู้ที่เรียกได้ว่าผ่านการทรยศหักหลังจากคนใกล้ชิดนะคะอย่างน้อยก็3ครั้งในชีวิตเลยทีเดียวค่ะก็ถือได้ว่าเป็นชีวิตพระเอกที่ต้องผ่านด่านเคราะห์นะคะแม้กระทั่งในตอนท้ายสุดในตอนที่38ก็ยังต้องผ่านด่านเคราะห์เรื่องที่ ภรรเมียนะคะติดเชื้อซาร์สนั่นแหละค่ะก็พวกเราก็ลุ้นกันไปใช่ไหมคะแต่ถ้าพูดถึงความประทับใจนะคะในเรื่องของชีวิตรักแล้วก็หวานต้องยกให้คู่นี้ค่ะคู่เซียวซุนเซิงกับคู่ของถงเซียวเหมยนะคะเป็นคู่ที่มีความรักแล้วก็ประทับใจมากนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่มีวุฒิภาวะที่สูงมากๆเลยนะคะเป็นคู่รักที่เราจะไม่ได้ค่อยเห็นในลักษณะนี้ใน ละครนะคะในละครจีนที่พวกเราได้ดูกันมาจะไม่ค่อยเห็นลักษณะของคู่รักคู่สามีภรรยาที่เป็นแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นผ่านหน้าจอแต่ถามว่าในชีวิตจริงมีไหมอุ้ยหวานว่ามีเยอะนะคะคู่รักที่มีวุฒิภาวะแบบเนี้ยมีเยอะค่ะส่วนทางด้านของเรื่องราวที่เป็นทีมแบบพล็อตเรื่องแนวปัจจุบันค่อนข้างจะแนวไอดอลมากๆเลยนะคะอย่างที่คุณหมอกู้หรือว่า ที่แสดงกับคุณเซียวจ้านกับคุณหยางจื่อแสดงด้วยกันนะคะอันนั้นหวานว่ายังหาได้ง่ายในสังคม ปัจจุบันที่เราดูละครผ่านหน้าจอมักจะมีประมาณนั้นแหละนะคะแล้วในแต่ละเรื่องนะคะการตีความและการแสดงออกของตัวละครเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันไปด้วยเนาะแต่พอเปรียบเทียบกันนะคะยกคุณหยางจื้อมาเปรียบเทียบกับคุณหลี่ซินในแต่ละบทบาทที่เป็นนางเอกของเซียวจ้านนะจุดนี้ ก็จะพูดยังไงดี <laughs> สำหรับหวานแล้ว no idea มากเลยนะคะรู้สึกว่ามันเป็นคนละเรื่องราวเป็นคนละเหตุการณ์เป็นคนละยุคสมัยกันนะคะแต่ดูแล้วมีความสุขทั้งสองเรื่องเลยนะคะส่วนไอ้เรื่องที่แสดงกับคุณหยางจื่อนั้นคือคุณหมอกู้ไม่ได้มีด่านเคราะห์มากเหมือนกับซุนเซิงนะคะคุณหมอกู้นั้นมีแค่ปมเรื่องที่แบบว่ามันเคยเกิดความผิดพลาดมาก่อนนะคะคือมีคนที่เขารักมากๆอย่างแบบอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยต้องเสียชีวิตไปด้วยตอนที่แบบเขายังเป็นแพทย์ฝึกหัดอยู่เป็นแพทย์ที่จบมาใหม่ๆอะไรแบบนี้ซึ่งทางด้านของหมอกู้รู้สึกว่าเป็นความผิดของเขานะคะมันก็เลยเป็นปมอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนั้นก็มีด่านเคราะห์แค่อันเดียวเองแต่ว่าสำหรับเสี่ยวซุนเซิงนั้นนะคะทางด้านของตัวละครซุนเซิงนั้นต้องผ่านด่านเคราะห์ค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่ใช่แค่ผิดหวังครั้งเดียวอ่ะผิดหวังเยอะอ่ะไม่ว่าแล้วส่วนใหญ่มันคือผิดหวังจากคนใกล้ชิดทั้งนั้นเลยนะคะเป็นเรื่องราวที่มันเกิดกันคนละยุคสมัยไงเพราะฉะนั้นเราดูชาวเน็ตเขาเอามาเปรียบเทียบกันนะคะเขาบางคนเขาอินมากกับคู่ใดคู่หนึ่งเขาก็จะใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะกับอีกคนหนึ่งใช่เช่นสำหรับคนที่ชอบแบบคู่แบบหยางจื่อแสดงคู่กับเสี่ยวจ้านอุ้ยเคมีดีจังเลยเรื่องนั้นนะคะก็จะมีการพูดมาแบบว่าทับถมพูดจาไม่ดีนะคะให้กับคุณหลี่ซินจะพูดไปในแง่ที่ว่าตายแล้วทำไมหลี่ซินดูแก่จังเลยไม่เห็นเหมาะเลยเหมาะที่จะเป็นแม่เสี่ยวจ้านมากกว่าอะไรแบบนี้ก็จะรุนแรงไปนะหวานว่าแรงไปนะคะเพราะว่าแต่ละบทบาทบอกแล้วมันคนละสมัยกันนะคะมันจะให้เหมือนกันได้ยังไงแล้ว ทีมเรื่องอย่างเรื่องวันที่ฝันเริ่มต้นเนี่ยจะให้มาแต่งหน้าแบบโอ้โห รองพื้นวับวับแวมแวมแบบโอ้โหในเรื่อง ที่เป็นของหมอกู้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะเขาไม่ได้แต่งแบบนั้นแล้วก็คนปักกิ่งจริงๆไม่ได้ขาวจั๊วไม่ได้ขาวสะท้อนแสงนะคะอันนี้ก็เป็นความรู้นะคะดีๆค่ะได้ดูเรื่องนี้ก็มีความรู้นะคะได้เห็นถึงสำเนียงเราได้ฟังสำเนียงเพราะว่านักแสดงส่วนใหญ่ใช้เสียงจริงๆของพวกเขานะคะแล้วสำหรับ คุณหมอกู้นั้นจริงๆแล้วเรื่องนั้นคือเขาชื่อกู้เว่ยใช่ไหมคะซึ่งเรื่องนั้นก็โอ้โหน่ารักสุดๆเลยแล้วก็ เราจะเห็นถึงความเรียบง่ายของคุณหมอแล้วก็ความหล่อเหลานะคะส่วนนางเอกนั้นนะคะคุณหยางจือรับบทเป็นหลินจือเฉียวนั่นเองค่ะหลินจือเฉียวก็มีความน่ารักคือเธอเล่นบทน่ารักน่ารักได้น่ารักอยู่แล้วสำหรับคุณหยางจือนะคะเธอก็เป็นยอดฝีมือเล่นได้ทุกบทเลยค่ะในแง่ทักษะการแสดงนะคะก็ แม้ว่าส่วนใหญ่แล้วทั้งคู่นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหลี่ซินแล้วก็คุณหยางจื่อนั้นจะแสดงในละครไอดอลมานะคะแต่ว่าคุณหลี่ซินถือว่าได้รับบทบาทที่หลากหลายมามากกว่านะคะมีประสบการณ์มามากกว่าคุณหยางจื่อนะคะเพราะว่าเธอเดบิวต์มาก่อนนั่นเองเอาง่ายๆแต่ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าตอนนี้ทั้งคู่ก็คือมีงานเนี่ยเป็นนางเอกล้วนทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นคุณหลี่ซินหรือว่าคุณหยางจื่อนะคะแล้วก็เรื่องที่รอการถ่ายทำอยู่ก็ขึ้นไปกันไว้นะคะคนละไม่ต่ำกว่า 3-4 เรื่องสำหรับนางเอก2ท่านนี้นะคะเพราะฉะนั้นพวกเรายังได้เห็นผลงานนะคะยังอีกหลายๆเรื่องของดารานักแสดงทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นคุณหลี่ซินหรือว่าคุณหยางจื่อนะคะเอาล่ะค่ะแล้วในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้นะคะหวานก็บอกไปแล้วว่าคุณหลี่ซินน่ะเธอก็มีกลุ่มแอนตี้เป็นของตัวเองแล้วแถมเธอยังมีกรณีเกี่ยวกับที่เธอไม่ เรียกได้ว่าอะไรดีเธอละทิ้งการเป็นผู้สืบทอดของโอเปร่าจีนมาคือในสายงิ้วนะคะเธอไม่ไปสายนั้นแล้วก็ทำให้มีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ใช่คนกลุ่มในระดับธรรมดานะคะเป็นกลุ่มในระดับ ศาสตราจารย์กันเลยทีเดียวค่ะที่ก็มีความรู้สึกผิดหวังในตัวเธอนะคะเพราะว่าเธอนั้นได้รับการคัดเลือกเป็นผู้สืบทอดโอเปร่าจีนนั่นเองแต่เธอนั้นนะคะ เลือกเส้นทางที่จะมาโลดแล่นอยู่บนละครเนี่ยละครสายภาพยนตร์นะคะแต่จุดนี้เนาะมันก็เป็นเรื่องราวของความรู้สึกดีๆถ้าเรารู้สึกดีๆกับการทำสิ่งนี้มากกว่าแล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งผิดใช่ไหมคะเพราะว่าเธอจะต้องทำมันเป็นอาชีพหนึ่งที่เธอจะต้องทุ่มเทแทบจะทั้งชีวิตของเธอเลยอะเพราะฉะนั้นถ้าเธอจะไปเลือกในสิ่งที่เธอไม่ได้อยากจะไปสายนั้นจริงๆแต่ไปเพราะว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่อยากให้เธอไปอะไรแบบนี้เราเข้าใจเธอได้เนาะ <laughs> แต่บางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นแล้วหนทางของคุณหลี่ซินในวงการบันเทิงนั้นค่อนข้างจะขรุขระมากกว่าคุณหยางจื่อนะคะคุณหยางจื่อนั้นเรียกได้ว่า back ดีอย่างน้อยก็คุณแม่นะคะ back ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวค่ะแต่ไม่เป็นไรนะคะจะว่าเรื่อง back หรือไม่ back ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าคุณหยางจื่อกับคุณหลี่ซินนั้นทั้งคู่เป็นผู้ที่มีฝีมือในการแสดงดีนะคะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเส้นหรือไม่เส้นนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะเราพูดถึงแค่ว่า มันมีปมนี้ปมนี้นะเกี่ยวกับนักแสดงท่านนี้เท่านั้นเองนะคะแต่ว่าเธอนะคะคุณหลี่ซินเธอก็ฝ่าฟันมาเรื่อยๆแล้วเธอเป็นคนที่แบบไม่เคยมีข่าวเสียหายเลยนะเพื่อนๆเอาจริงๆ <laughs> แล้วก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็เรียบร้อยมากๆเลยนะคะก็ชื่นชมเธออยู่นะคะสำหรับหวานนะคะหวานชื่นชมคุณหลี่ซินเป็นการส่วนตัวก็เอาเป็นว่านะคะเราก็ดูไปเนาะมีผลงานให้พวกเราดูเราก็ดูสำหรับหวานแล้วในกรณีนี้หวานก็ไม่เปรียบเทียบอะไรละกันนะคะไม่มีความคิดเห็นนะเพราะว่าเป็นคนที่ดูละครแบบดูไป เรื่อยๆนะคะ แล้วก็เรื่องไหนดีก็ว่ากันว่าดีว่าถูกจริต เรื่องไหนที่เรารู้สึกว่ามันติดตรงไหนนะคะ เราก็พูดออกมา <laughs> คือเป็นสายดูละครจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าบางเรื่องเนี่ยจะเป็นดาราที่เราชื่นชอบ แต่ถ้าบทมันไม่ไหว โอ้โห CG ไม่ได้ หรือว่าความตรรกะเหตุผลอะไรมันไม่ค่อยได้ เราก็พูดกันไปตามเนื้อเรื่องแล้วกันนะคะ ตามเนื้อผ้า แต่ถ้าถามว่ารักนักแสดงไหมก็ชื่นชอบอยู่นะคะค่ะ เอาละค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรคะ เปรียบเทียบไหมหลี่ซินกับหยางจื่อนะคะ ชอบเคมีของใครที่แสดงกับคุณเสี่ยวจ้านมากกว่ากัน หรือว่ามีความคิดเห็นเป็นประการใดก็สามารถที่จะร่วมแชร์ความคิดเห็นมาให้หวานอ่านได้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆท่านอื่นๆที่ได้เข้ามาหรือว่าบังเอิญนะคะ ได้มีโอกาสเจอคลิปนี้เขาก็จะได้แบบว่ามาอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆที่เป็น คอซีรีส์หรือว่าผู้ที่ชื่นชอบนะคะ ดาราอยู่แล้วใน 3 ท่านนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณเซียวจ้าน คุณหลี่ซิน คุณหยางจื่อนะคะ ก็สามารถที่จะมาร่วมกันพูดคุยได้นะคะ ขอให้พูดคุยกันในบรรยากาศดีๆเนาะ <laughs> เราก็ไม่ยกตนข่มท่านนะคะ คือไม่ยกดาราที่เราชอบไปข่มอีกท่านหนึ่งเนาะ เพราะแต่ละคนเขา ก็มีความเก่งของเขาอยู่นะคะ เอาละค่ะ แต่คนเราทุกคนมีอคตินะคะ ที่เขาเรียกว่าอคติสี่อคติเพราะรัก อคติเพราะโลภ อคติเพราะหลง อคติเพราะโกรธนะคะ เข้าใจได้เราเป็นมนุษย์ธรรมดานะคะ มีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ